สวัสดีพี่น้อง วันนี้สิมาเที่ยวสวน สวนบักทันยายอ้วนเด้อจ้ะเด้อ มาเที่ยวสวนบักทันพี่น้องเบิ่ง สวนบักทันเพิ่น บรรยากาศสวน ท่งไฮ่ท่งนา สวนบักทัน สวนบักทันพี่น้อง สวนบักทัน สวนบักสีดา ยายอ้วน เบิ่งดู ของส้มบันทิตา พี่น้องงามบ่ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะเนาะ สวนส้มเพิ่น สวนบักนา มีซุอย่างซุแนวเด้พี่น้องอยู่นี่ มีบักทัน มีหลายอย่างหลายแนว ของอยากของกินเพิ่นมีเบิด ดูพี่น้องเอ้ย ออนซอนสวนเพิ่น ต้นบักส้มโอก็มี ส้มโอก็กำลังงาม ส้มโอ บักทัน พี่น้องอย่าลายตาเด้อ ข้อยก็ย่าง ข้อยก็ย่างยองยองอยู่เด้พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ออนซอน ส้มโอกำลังงาม ยอดอัวหลัวเยเหลียอยู่ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ได้กินหมากแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ มาแวะสวนบักสีดาแม่อ้วนเด้อ สีดาแม่อ้วนก็มี เด้อพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ กำลังเป็นหน่วย หน่วยบักดก ก็กำลังห่อก็มี ห่อก็มี หน่วยดกดก ตอนนี้แม่อ้วนเฮาก็กำลังห่อบักสีดาอยู่พี่น้อง กำลังห่อบักสีดาอยู่ในสวนนี่ล่ะ ผู้ห่อบักสีดาเฮาก็สิได้กินหมากแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยมาแวะเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา มาแวะสวนบักสีดา แต่แนวอยากแนวกินทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาบ่อึดแนวอยู่แนวกินเด้พี่น้อง ขอกันกินก็ได้จ้ะ ขอกันอยู่กันกินก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่มีก็ขอกันกิน มีก็ซื้อกันอุดหนุนกัน อุดหนุนกันจุนเจือกันไป ผู้มีแนวขายก็ขาย ผู้มีแนวซื้อก็ซื้อ ต่างคนต่างอุดหนุนกันเนาะค่ะเนาะ ซอยเหลือกัน น้ำใจสู่คู่สู่คนพี่น้อง มายาม กินอิ่มแล้วจั่งเมือเด้พี่น้อง โอน ผู้ห่อบักสีดา เทิงนั่งห่อ เทิงลุกห่อเด้อค่ะ <laughs> ผู้ห่อบักสีดา ผู้ห่อบักสีดา <laughs> เอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า